สวัสดีครับ คุณลุงคุณป้า คุณน้าคุณอา และพี่ๆวัยเก๋าที่เคารพรักทุกท่าน ผมดีใจมากที่วันนี้ได้มีโอกาสมานั่งจับเข่าคุยกันแบบลูกแบบหลาน ยอมรับเลยนะครับว่า ทุกวันนี้โลกเรามันหมุนเร็วเหลือเกิน ตื่นเช้ามาก็มีแอปพลิเคชันใหม่ๆ มีข่าวสารไหลผ่านหน้าจอมือถือจนตาลายไปหมด แต่สิ่งที่น่าเจ็บใจและผมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับญาติผู้ใหญ่ของผม หรือแม้แต่กับพวกท่านทุกคน ก็คือการที่เทคโนโลยีพวกนี้กลายเป็นเครื่องมือให้คนไม่ดี หรือที่เราเรียกว่ามิจฉาชีพ เข้ามาฉกฉวยเอาเงินทองที่เราเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตไป เชื่อไหมครับว่าจากสถิติที่ผมนั่งดูข้อมูลมาทุกวัน กลุ่มเป้าหมายอันดับหนึ่งที่โจรไซเบอร์พวกนี้ชอบเล็งเป้า ไม่ใช่คนรวยล้นฟ้าที่ไหน แต่เป็นผู้ใหญ่วัยเกษียณ หรือวัยใกล้เกษียณนี่แหละครับ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น หลายคนอาจจะโทษว่า เพราะคนแก่ไม่ทันโลกหรือหูเบาหรือเปล่า ผมขอเถียงแทนตรงนี้เลยครับว่า ไม่ใช่ครับ ผู้ใหญ่หลายท่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ มีประสบการณ์ชีวิตเพียบ แต่สิ่งที่โจรพวกนี้มันใช้เล่นงานท่าน คือจุดแข็งของท่านต่างหาก มันคือความใจดี ความขี้เกรงใจ ความเหงา และความรักความห่วงใยที่มีต่อลูกหลาน สิ่งเหล่านี้แหละครับที่มันบิดเบือนเอามาเป็นอาวุธทำร้ายเรา เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ต้องไปกลัวเทคโนโลยีครับ แต่เราต้องปรับความคิดหรือ mindset กันใหม่นิดหนึ่ง จำคำผมไว้นะครับคาถาป้องกันตัวบทแรกคือ สงสัยไว้ก่อนคือยอดคน ใครทักมาดีเกินจริง ใครทักมาขู่ให้กลัว หรือใครทักมาขอเงิน ให้ตั้งธงไว้ก่อนเลยว่า โจรแน่ ๆ แล้วเราจะปลอดภัยครับ และกลโกงแรกที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง มันเล่นกับหัวใจของคนขี้เหงาได้แสบสันที่สุดเลยครับ ลองจินตนาการดูนะครับ วันดีคืนดีมีคนแปลกหน้าแอด Facebook หรือ Line เข้ามา โปรไฟล์ดูดีมาก เป็นชาวต่างชาติผิวขาว หน้าตาหล่อเหลาเอาการ หรือถ้าคุณลุงก็อาจจะเจอสาวสวย หุ่นดี แต่งตัวดูภูมิฐาน หน้าที่การงานนี่ระดับท็อป เป็นวิศวกรขุดเจาะน้ำมันบ้าง เป็นนายพลทหารอเมริกันที่ไปรบอยู่ตะวันออกกลางบ้าง หรือเป็นนักธุรกิจสาวสู้ชีวิตที่กำลังมองหารักแท้ เขาจะเริ่มจากการทักทายสุภาพมากครับ สวัสดีครับคนสวย สวัสดีค่ะสุดหล่อ ใช้ภาษาไทยแปลกๆ เหมือนใช้โปรแกรมแปลภาษา แต่มันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเขามีความพยายาม ช่วงแรกๆ เขาจะไม่พูดเรื่องเงินเลยนะครับ เขาจะทำสิ่งที่เรียกว่า ระเบิดความรัก หรือ love bombing คือเช้าถึงเย็นถึง ส่งรูปดอกไม้ ส่งคำหวานๆ เรียกเราว่าที่รัก ฮันนี่ วาดฝันว่าจะบินมาแต่งงานที่เมืองไทย จะมาซื้อบ้านอยู่ด้วยกัน ทำให้คนวัยเกษียณที่อาจจะอยู่บ้านคนเดียว หรือลูกหลานไปทำงานต่างจังหวัด รู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจ เหมือนกลับไปเป็นหนุ่มสาวอีกครั้ง คุยกันจนเรารู้สึกผูกพัน เชื่อใจ ตายใจ และวันหนึ่ง ละครฉากใหญ่ก็จะเริ่มขึ้นครับ เขาจะบอกว่า ที่รัก ผมส่งของขวัญราคาแพง แหวนเพชร กระเป๋าแบรนด์เนม หรือเงินสดสกุลดอลลาร์ใส่กล่องพัสดุมาให้คุณนะ เพื่อเป็นหลักประกันความรักของเรา เราก็ดีใจสิครับ แต่สักพักจะมีเจ้าหน้าที่ศุลกากร ซึ่งก็คือพวกเดียวกันนั่นแหละครับ โทรมาหรือทักมาบอกว่า พัสดุติดด่านครับคุณพี่ ต้องเสียภาษีนำเข้า ภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือค่าธรรมเนียมบ้าๆคอแตก เป็นเงินหลักหมื่น หรือหลักแสน ถ้าไม่จ่ายจะโดนยึดของ หรือโดนข้อหาฟอกเงิน ด้วยความรักและความกลัว เราก็รีบโอนเงินไปช่วย สุดท้ายทั้งเจ้าบ่าวในฝัน และพัสดุก็หายวับไปกับตา เหลือทิ้งไว้แค่หนี้สินและความเสียใจ จำไว้นะครับ ถ้าเขารักเราจริง เขาจะไม่ขอให้เราโอนเงินค่าอะไรทั้งนั้น ไม่มีการส่งของมีค่ามหาศาลมาให้คนที่ไม่เคยเห็นหน้ากัน และถ้าเจอรูปหล่อๆ สวยๆ ให้ลองเอารูปนั้นไปค้นหาใน Google ดูครับ รับรองว่าเจอเป็นดารา หรือเน็ตไอดอลที่โดนขโมยรูปมาแน่นอน แต่ถ้าท่านเป็นคนใจแข็งเรื่องความรัก พวกมันก็ยังมีไม้ตายต่อมาครับ คราวนี้ไม่ได้มาเล่นกับหัวใจ แต่มาเล่นกับความอยากรวย หรือความกังวลว่าเงินเก็บจะไม่พอกินตอนแก่ กลโกงนี้มาในรูปแบบการลงทุนครับ ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดี ดอกเบี้ยธนาคารต่ำติดดินแบบนี้ พอมีใครมาเสนอช่องทางที่ได้กำไรเยอะๆ ใครก็หูผึ่งใช่ไหมครับ พวกนี้มักจะแฝงตัวมาในกลุ่มไลน์หรือยิงแอดโฆษณาใน Facebook อ้างว่าเป็นโค้ชผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ชวนลงทุนเทรดหุ้นทองคำ ลงทุนเหรียญดิจิทัล หรือโครงการเกษตรทิพย์ที่ให้ปันผลรายวัน แต่แรก ๆ มันจะหลอกล่อด้วยเงินก้อนเล็ก ๆ ครับ บอกว่าลองลงทุนแค่ 500 บาทสิครับคุณป้า เดี๋ยวเย็นนี้ได้กำไรคืน 100 บาทเลย เราก็ลองโอนไป 500 เย็นนั้นได้คืนมา 600 จริง ๆ ครับ เราก็ตายใจสิครับ คิดว่าของจริง ได้เงินง่ายขนาดนี้ คราวนี้มันจะชวนเข้ากลุ่ม Line VIP ในนั้นจะมีสมาชิกเป็นร้อยคนเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า 90 คนในนั้นคือหน้าม้าล้วนๆเลยครับ คนนั้นก็โชว์สลิปโอนเงินหลักแสน คนนี้ก็ขอบคุณโค้ชที่ช่วยปลดหนี้ได้ มันสร้างบรรยากาศอุปทานหมู่ให้เรารู้สึกว่า ถ้าไม่รีบลงเงินตอน
นี้จะตกรถไฟขบวนเศรษฐี จาก 500 ก็เพิ่มเป็น 5,000 เป็น 50,000 จนถึงหลักล้าน พอเราเห็นตัวเลขกำไรในแอปพลิเคชันปลอมๆ ที่มันสร้างขึ้นมาพุ่งกระฉูด เราก็อยากจะถอนเงินออกมาใช้บ้าง จังหวะนี้แหละครับ ที่ธาตุแท้มันจะเผยออกมา มันจะบอกว่าถอนไม่ได้ครับ ระบบล็อก ต้องโอนเงินค่าปลดล็อกมาก่อน หรือต้องจ่ายภาษีก่อน สารพัดข้ออ้างให้เราเติมเงินเข้าไปอีก ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม จนสุดท้ายเงินเราหมดเกลี้ยงบัญชี มันก็ปิดกลุ่มหนีไป ดังนั้นกฎเหล็กของการลงทุนคือ High Return No Risk ไม่มีจริงในโลก ผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงต้องสูงตาม ถ้าใครการันตีกำไรแน่นอน ให้ท่องไว้เลยว่าโกหกครับ ทีนี้ถ้าท่านเป็นคนสมถะไม่โลภไม่หลงรักใครง่าย ๆ มิจฉาชีพมันก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ มันจะหันมาใช้กลยุทธ์ สวมรอยคนรู้จักแทน ท่านเคยไหมครับ อยู่ดีๆไลน์ของเพื่อนสนิท ของลูกพี่ลูกน้อง หรือแม้แต่ของลูกหลานเราเอง ทักมาด้วยประโยคคลาสสิกว่า ยุ่งอยู่ไหม มีเงินให้ยืมสัก 2,000ไหม เดี๋ยวบ่ายๆโอนคืน พอดีแอปธนาคารมีปัญหา หรือพอดีมาซื้อของแล้วลืมเอากระเป๋าตังมา ด้วยความที่เป็นคนกันเอง เราก็มักจะรีบโอนให้ เพราะกลัวเขาเดือดร้อน โดยไม่ได้เอะใจเลยว่าไลน์ของเพื่อนเราคนนั้นอาจจะโดนแฮ็กหรือโดนขโมยบัญชีไปแล้ว วิธีการของโจรคือ มันจะส่งลิงก์แปลกๆ ไปให้เพื่อนเรากด พอเพื่อนเราเผลอกด มันก็ได้รหัสผ่านไป จากนั้นก็สวมรอยมาทักยืมเงินคนในรายชื่อเพื่อนทั้งหมด หรือบางทีมันฉลาดกว่านั้นครับ มันสร้าง Facebook ปลอมขึ้นมาใหม่เลย เอารูปโปรไฟล์ รูปปก รูปไปเที่ยวของหลานเรามาแปะ แล้วแอดเฟซเรามา เราเห็นรูปหลานเราก็รับแอดทันที แล้วมันก็เริ่มปฏิบัติการขอยืมเงิน วิธีแก้เผ็ดพวกนี้ง่ายนิดเดียวครับ ถ้ามีใครทักมายืมเงินทางแชท ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ให้ยึดกฎ ห้ามโอน จนกว่าจะได้ยินเสียงหรือเห็นหน้า ให้โทรศัพท์กลับไปหาเจ้าตัวที่เบอร์เดิม หรือวิดีโอคอลไปเลยครับ ถ้าเขาบายเบี่ยงว่าประชุมอยู่รับสายไม่ได้ หรือกล้องเสีย ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าตัวปลอมแน่นอน หรืออาจจะลองถามคำถามที่เรากับเขาที่รู้ เช่น หมาที่บ้านชื่ออะไร เจอกันครั้งสุดท้ายกินข้าวร้านไหน ถ้าตอบไม่ได้ก็บล็อกทิ้งไปได้เลยครับ เรื่องต่อมาเป็นภัยที่มาเคาะประตูถึงหน้าบ้านเลยครับ เรียกว่าภัยพัสดุเก็บเงินปลายทาง หลายบ้านเจอปัญหานี้บ่อยมาก โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้สูงอายุอยู่คอยรับของให้ลูกหลาน วันดีคืนดี มีรถส่งพัสดุมาจอดหน้าบ้าน พนักงานตะโกนบอกว่า มีพัสดุเก็บเงินปลายทางครับ ยอด 159 บาท เราก็งงๆว่าสั่งอะไรไป หรือลูกหลานสั่งหรือเปล่า แต่ด้วยความที่ยอดเงินมันไม่เยอะ แค่100กว่าบาท เราก็ไม่อยากให้พนักงานรอนาน หรือกลัวของจะตีกลับ ก็เลยควักกระเป๋าจ่ายไปก่อน พอเปิดกล่องดู แทบจะเป็นลมครับ ข้างในอาจจะเป็นแค่เคสโทรศัพท์เก่าๆ สบู่ก้อนละ 5 บาท หรือกระดาษเปล่าๆ นี่คือกลโกงที่อาศัยความตัดรำคาญ และความไม่รู้ของเราครับ โจรพวกนี้มันกวาดเงินได้วันละแสนแสนจากการส่งของมั่วๆไปทั่วประเทศ วิธีรับมือคือ ต้องคุยกับคนในบ้านให้ชัดเจนครับ ถ้าใครสั่งของเก็บเงินปลายทาง ให้บอกคนทางบ้านไว้ หรือแปะโน้ตไว้ที่ตู้เย็นเลยว่า วันนี้จะมีของมาส่ง ยอดเท่าไหร่ ถ้าไม่มีใครสั่ง หรือไม่มีโน้ตแปะไว้ ให้ปฏิเสธการรับของไปเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจพนักงานส่งของ บอกเขาไปตรงๆว่า ไม่ได้สั่งครับ ขอตีกลับ อย่าใจอ่อนยอมจ่าย เพราะนั่นคือการสนับสนุนให้โจรมันได้ใจ และทำแบบนี้กับคนอื่นต่อ มาถึงกลโกงที่ 5 ซึ่งผมถือว่าเป็นตัวอันตรายระดับบอสที่น่ากลัวที่สุดในยุคนี้ นั่นคือลิงก์ดูดเงิน และแอปพลิเคชันผีสิงครับ อันนี้โหดร้ายมาก เพราะมันไม่ต้องรอให้เราโอนเงินให้มัน แต่มันเข้ามาบังคับบัญชีธนาคารในมือถือเราได้เลย วิธีการคือมันจะส่ง SMS เข้ามาในมือถือเรา อ้างว่าเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เช่น ธนาคารแจ้งว่าบัญชีของคุณมีปัญหา ให้รีบยืนยันตัวตน หรือการไฟฟ้าแจ้งคืนเงินประกันมิเตอร์ รีบกดรับสิทธิ์ หรือกรมที่ดินให้จองคิวออนไลน์ ข้อความพวกนี้จะมาพร้อมกับลิงก์ภาษาอังกฤษแปลกๆ สีฟ้าๆให้เรากด พอเราเผลอกดเข้าไป มันจะหลอกให้เราแอดไลน์แล้วจะมีคนคุยกับเรา หลอกล่อให้เราติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อแปลกๆ หรืออ้างว่าเป็นแอปของหน่วยงานนั้นๆ แต่จริงๆ แล้วนั่นคือแอปรีโมทหรือแอปควบคุมระยะไกลครับ พอเราติดตั้งเสร็จ มันจะขอให้เราตั้งรหัสผ่าน หรือสแกนหน้า ระหว่างนั้นหน้าจอโทรศัพท์เราอาจจะค้างทำอะไรไม่ได้ หรือจอดับไปเลย แต่หารู้ไหมว่าเบื้องหลังนั้นโจรมันกำลังเชิดหน้าจอเราอยู่ มันเห็นทุกอย่างที่เราเห็น มันกดโอนเงินออกจากบัญชีเราจนเกลี้ยงภายในไม่กี่นาที โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย วิธีป้องกันที่ดีที่สุดคือ อย่ากดลิงก์ใด ๆ จาก SMS จำไว้เลยนะครับว่า ธนาคารและการไฟฟ้า หรือหน่วยงานรัฐ ประกาศยกเลิกการส่งลิงก์ทาง SMS กันหมดแล้ว ใคร
ส่งลิงก์มาให้กดคือโจร 100%ครับ ถ้าไม่แน่ใจให้โทรไปถาม call center ของหน่วยงานนั้นโดยตรง หาเบอร์เองจาก Google อย่าโทรเบอร์ที่แนบมากับข้อความเด็ดขาด ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งถอดใจเลิกเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ เพราะถ้าเรารู้วิธีสร้างป้อมปราการป้องกันตัวเอง เราก็เล่นได้อย่างสบายใจ มาเริ่มที่ Facebook กันก่อน บ้านหลังใหญ่ที่คนอยู่เยอะที่สุด วิธีล็อกบ้านใน Facebook ให้ปลอดภัย ง่ายนิดเดียวครับ อย่างแรก อย่ารับแอดคนแปลกหน้า ถ้าไม่รู้จัก ไม่เห็นหน้าค่าตา ไม่ต้องรับครับ พื้นที่ส่วนตัวเราให้เฉพาะเพื่อนจริง ๆ อยู่เท่านั้น อย่างที่ 2 ไปตั้งค่าโพสต์ของเราให้เป็นเฉพาะเพื่อนหรือ Friends เท่านั้น อย่าเปิดเป็นสาธารณะ Public ที่ใครๆก็เห็นได้ เพราะเราไม่รู้ว่าใครแอบส่องเราอยู่บ้าง และข้อสำคัญที่ผมขอเน้นย้ำเลยนะครับ อย่าเช็คอินเวลาไม่อยู่บ้าน เช่น โพสต์ว่าไปเที่ยวเชียงใหม่ 3 วันนะ พร้อมเช็คอินสนามบิน นี่เท่ากับบอกโจรว่าบ้านว่างนะ มางัดได้เลย หรือการโพสต์รูปทรัพย์สินมีค่า ทองคำ สลากออมสิน รถป้ายแดง พร้อมแคปชั่นอวดรวยนิดๆ อันนี้อันตรายมากครับ เหมือนเราไปยืนตะโกนกลางตลาดว่าฉันรวย มันล่อตาล่อใจโจรสุดๆ เก็บความภูมิใจไว้คุยกันในครอบครัว หรือส่งในกลุ่มไลน์ปิดดีกว่าครับ พูดถึงไลน์นี่ก็เป็นอีกห้องนั่งเล่นที่เราใช้คุยกันทั้งวัน ป้อมปราการในไลน์ก็สำคัญครับ เคยไหมครับ อยู่ดีๆ ก็ถูกดึงเข้ากลุ่มขายยาปลุกเสกหรือกลุ่มพนันออนไลน์ น่ารำคาญมาก วิธีแก้คือให้ไปที่การตั้งค่า แล้วปิดฟังก์ชัน อนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อนอัตโนมัติ และปิดอนุญาตให้ดึงเข้ากลุ่มอัตโนมัติด้วยครับ คราวนี้ใครจะดึงเราเข้ากลุ่ม ต้องได้รับอนุญาตจากเราก่อน อีกเรื่องที่ต้องระวังในไลน์คือ ข่าวปลอม หรือสูตรผีบอกครับ ประเภทที่ว่า ดื่มน้ำมะนาวโซดาฆ่ามะเร็งได้ กล้วยดองน้ำผึ้งแก้เบาหวาน ข้อมูลพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่มีการรับรองทางการแพทย์ แชร์กันมาผิดๆถูกๆ ถ้าเราแชร์ต่ออาจจะเป็นบาปโดยไม่รู้ตัว เพราะคนอื่นเอาไปทำตามแล้วเกิดอันตราย ก่อนจะกดแชร์ข่าวอะไร ลองถามลูกหลาน หรือเช็คกับเพจชัวร์ก่อนแชร์ของสำนักข่าวต่างๆ ก่อนนะครับ หรือถ้าเจอไลน์ไหนที่ทักมากวนใจ ส่งข้อความแปลกๆ ก็ไม่ต้องไปด่าตอบโต้ให้เสียอารมณ์ครับ กดบล็อกหรือ report ไปเลย ตัดวงจรมันทิ้งไปครับ แต่ก็นั่นแหละครับ สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง ถ้าวันหนึ่งเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เราเผลอโอนเงินไปแล้ว หรือกดลิงก์ไปแล้วจะทำยังไง ตั้งสติครับ ห้ามตกใจจนทำอะไรไม่ถูก หายใจเข้าลึกๆ แล้วจำตัวเลขศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ให้แม่นครับ 1441 นี่คือสายด่วนศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง โทรปุ๊บ แจ้งเจ้าหน้าที่เลยว่าเราถูกหลอก เขาจะทำการระงับบัญชีปลายทาง หรืออายัดบัญชีม้าที่รับโอนเงินเราทันที เพื่อไม่ให้โจรมันโอนเงินหนีไปต่อได้ การระงับบัญชีนี้ต้องทำแข่งกับเวลาครับ เรียกว่านาทีทอง ยิ่งเร็ว ยิ่งมีโอกาสได้เงินคืน หลังจากโทร 1441 แล้ว ให้รีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภายใน 72 ชั่วโมง หรือแจ้งความออนไลน์ก็ได้ครับ และสิ่งที่ต้องเตรียมไว้เป็นหลักฐานคือ แคปหน้าจอครับ แคปแชทที่คุยกับโจร สลิปโอนเงิน หน้าโปรไฟล์ของโจร ลิงก์เว็บไซต์ต่างๆ เก็บไว้หมด เพื่อเป็นหลักฐานให้ตำรวจใช้ติดตามตัวคนร้ายครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกคุณลุงคุณป้าทุกท่านว่า เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน วันนี้เป็นแอปนี้ พรุ่งนี้อาจจะเป็นแอปใหม่ แต่หัวใจของกลโกงไม่เคยเปลี่ยนครับ มันวนเวียนอยู่แค่สองอย่าง คือความโลภที่ทำให้เราอยากได้เงินง่ายๆ และความกลัวที่ทำให้เราขาดสติ ถ้าเรารู้ทันอารมณ์ตัวเอง มีสติ ไม่โลภ ไม่กลัว และยึดหลักสงสัยไว้ก่อน เราก็จะเป็นเกราะมนุษย์ หรือ Human Firewall ที่แข็งแกร่งที่สุด ที่ไม่มีแฮกเกอร์หน้าไหนเจาะเข้ามาได้ ที่สำคัญที่สุดคือความสัมพันธ์ในครอบครัวครับ ลูกหลานต้องหันมาคุยกับพ่อแม่ตายายให้มากขึ้น อย่ารำคาญเวลาท่านถามเรื่องมือถือ และผู้ใหญ่เองก็อย่ากลัวที่จะถามลูกหลานเมื่อเจออะไรแปลกๆ ครับ การพูดคุยกันคือวัคซีนป้องกันภัยที่ดีที่สุดครับ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์อย่างมีความสุข สนุก และปลอดภัย ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่โดนหลอกนะครับ โดยความปรารถนาดีจากใจ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ